Xin chào สวัสดีค่ะ
Xin chào สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากรายการ
ICU ครับ
ICU รายการที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านคลิปวิดีโอสดตรงยิ่งกว่าเรื่องจริงผ่านจอนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หอประชุมเล็กนะครับ ที่ท่าพระจันทร์นั่นเอง เรามางานอะไรครับพี่เจเจ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาดูละครเวทีของคณะวารสารศาสตร์แล้วก็สื่อสารมวลชนนั่นเองค่ะ เกี่ยวกับอะไรนะคะแจน
เห็นได้ยินว่าละครเรื่องนี้เกี่ยวกับประเทศเวียดนามนะคะพี่เจเจ
โอ้โห
ใช่
อยากรู้ชื่อละครแล้วเนี่ยชื่อละครเรื่องนี้ชื่ออะไรนะ
บานเดมนั่นเองค่ะ ใช่แล้วได้ข่าวว่าบอกว่าฉากอลังการมากเลยใช่ไหม
อลังการมากเห็นเขาบอกว่าบินไปซื้อจากเวียดนามกันมาเลยนะ
โอ้โห
บินไปไกลมากนะ
อย่างนี้พลาดไม่ได้นะคะ ยังไงแล้วนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ต้องคอยติดตามกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ดูแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ยังไงนะคะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ไปเลย
ค่ะ และข้างหลังนี้นะคะนั่นก็คือโรงรับจำนำบานเดมนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าข้างในมีอะไร เราตามเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือรายชื่อนักแสดงทั้งหมดค่ะ จากละครเวทีเรื่องบานเดม เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีใครบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ไอด้าแล้วนะคะ วันนี้พี่ไอด้ามาชมละครวารสารของเราด้วยค่ะรู้สึกว่ารู้สึกไงบ้างคะ
สนุกค่ะก็ดราม่าตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยแต่เข้าไปดูแล้วรู้ว่าเป็นดราม่าก็ทำได้ดีมากค่ะลุ้นด้วยแล้วก็เล่นดีทุกคนเลยค่ะ
แล้วปีหน้าจะมาดูอีกไหมคะพี่ไอด้า
ถ้ามีโอกาสก็อยากมาดูอีกค่ะ
โอเค
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เอียงนั่นเองเย้สวัสดีค่ะ เมื่อกี้อยากจะรู้มากเลยว่าพี่เอียงนี่เคยมีโอกาสได้มาดูละครเวทีของเราบ้างไหมเนี่ยธรรมศาสตร์ของเราเนี่ย
เคยดูเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วครับผมแล้วก็ปีนี้ได้มีโอกาสมาดูอีกนะครับ
โอ้ยแล้วเป็นไงรอบนี้เป็นไงบ้างคะสนุกไหมเนี่ย
สนุกมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วละครเวทีวารสารเนี่ยมีเสน่ห์อยู่แล้วทั้งตัวนักแสดงที่เป็นนักศึกษาด้วย แล้วก็ด้วยตัวบทที่เขาเรียกว่าทำขึ้นเองเกือบหมดเลยนะฮะแล้วก็วันนี้production เนี่ยสุดยอดมากๆวันนี้ผมประทับใจตัวละครหลายๆตัวมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ อีกทั้งบอกว่าฉากแล้วก็เสียงอะไรอย่างงี้บอกว่าชุดเต็มมากเลยเนาะเวียดนามใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยได้ไปอยู่ประเทศเวียดนามจริงๆเลยเมื่อกี้ดูดูไปก็อินเหมือนกันว่าเฮ้ย นี่มันแบบทำได้เหมือนเวียดนามจริง ๆ มาก ๆ เลยอย่างเงี้ยครับ
ยังไงเชิญชวนน้องๆ คนอื่นแล้วก็เพื่อนๆยังไงให้มาดูละคร วารสารของเราหน่อยค่ะ
ครับผมก็ปีนี้นะฮะละครวารสารเรื่องบานเดมนะฮะเรียกได้ว่าไม่มีเหตุผลที่ต้องพลาดเลยนะครับเพราะว่าดีทุกอย่างทั้ง production ทั้งเนื้อเรื่องทั้งตัวละครจนการแสดงด้วยนะฮะอยากให้ลองมาชมกันดูฮะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ยังไงขอบคุณนะคะพี่
มากครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ 2 นักแสดงค่ะ จากซีรีส์ชื่อดังเลยนั่นคือฮอร์โมนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอบถามความรู้สึกกันว่าทั้งสองท่านนี้นะคะ หลังจากที่ได้ดูละครเวทีเรื่องบานเดมเสร็จแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง
โอบรู้สึกไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูละครเรื่องบานเดมไปแล้วเนี่ย
<laughs> จะยิงมาก่อนเลยเหรอ โอเคครับ ก็รู้สึก สนุกครับ ก็ได้ข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ขอบคุณนะครับที่ ผลิตละครดี ๆ แบบนี้ออกมา
ครับผมแล้วเอิร์ธรู้สึกไงบ้างครับผม เอิร์ธไม่คุยด้วยเลย รู้สึกว่าเป็นความแปลกใหม่ในวงการละครเวทีดีครับผม ก็รู้สึกว่ามีแง่คิดอะไรให้ได้คิดแล้วก็เพลิดเพลินดีครับ
ค่ะงั้นก็อยากจะให้ทั้งสองคนนะคะ ได้ฝากละครเวทีเรื่องนี้ได้ให้ เชิญชวน ให้ทุกคนนะคะมาดูละครเวทีเรื่องนี้กัน
ก็ลองเปิดใจเปิดหูเปิดตาลองมาซื้อบัตรดูกันนะครับ แล้วก็นอกจากจะดูละครแล้วเนี่ย ซื้อซีดีเพลงด้วยนะครับ เพราะว่า track ที่ 8 เพราะมากเพราะว่าผมแต่งเองนะครับผม track ที่ 8 นะครับย้ำซีดีเพลงละครวารสารบานเดมครับ
คือ tie-in มากเลยอะแล้วก็อยากจะฝากละครวารสารนะครับ บานเดมครับเหลืออีก 9 รอบก็ลองมาดูกันได้ครับ ก็คิดว่าอาจจะทำให้ใครหลายคนประทับใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ